ไม่เห็นกูเลยใส่เกงในก่อน
ครับก็สวัสดีครับอยู่กับนนัทเฮลเราหกล้อซิ่งแล้วนะฮะ นี่เราก็ได้
ใช้ใช้ประเภทนั้นนี่ค้อนนี่ค้อนค้อนมีเนี่ยค้อนค้อนเนี่ยอยู่เนี่ย
ได้เริ่มถอดแล้วครับ
มันต้องเคาะ มันใหญ่เกิน ค้อนไอ้เล็กๆก็ไม่มี
ไอ้ข้างขวานี่ก็
ค้อนแล้วเนี่ยมันมีกันเนี่ยเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยนะกุญแจเคาะมันก็เสียหมดชัว
เสร็จแล้วนะฮะ เหลือข้างซ้าย นี่ครับ ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาครับ
หมุนเลย ไปฝั่งโน้นแหละดึงไปฝั่งโน้น
จะซ้ายออกขวาเข้ามึงมึงอะไรของมึงเนี่ย
เออพอ เคาะ แค่นั้นแหละเคาะ มานะ
เออสปอร์ตตะกี้คมคืนอยู่เว้ยมันสกันโอ้ยตาเต้เลย
กูบอกแล้วเกิดมาเป็นผู้ชายอะให้เขาข่มขืน
แต่ไหนแต่ไหนใส่ใส่ใส่พาดอันเนี้ยใส่พาดทางเนี้ย
ไปงานไหน
เออ
อืม
เออเนี่ยใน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 เวลาตัวเองกดจ้อไปเลิงเลย
คือเขาอันละ
นี่ครับ
โลโล
นกหูที่หายเลยครับ
มารับฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้มันเป็นยัง
โอ้แต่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 เรายืนถ่ายทางเนี้ยดำอยู่ มองอะไรไม่เห็นเลยเออ
ย้อนย้อน
มาดำดำอีกคนไม่มีดำหรอกคนเนี่ย
มันย้อนอ่ะ ใช่ไหมว่า
ผมเห็นแต่เสื้อ
พี่พี่พี่ไม่ดำแล้วใครจะดำพี่
อูอูกราฟเกต
ว่าแต่ทางนี้ยังใสอ่ะ
อะไรนะไม่มีงานไม่มีงานทำยังไงเวลาว่าคุณมาแล้วน่ะ
นี่ครับ ไม่
ยายเอาปืนมายิงมาหน่อยสิ ไปเลยยาย
ยังไม่เมาเมาเยอะหรอกยาย
ยังไม่เมายายยังไม่เมายังไม่เมาหน่อยยาย
แค่ไม่เหมือนเดิม
ยายวันนี้มันเกิดผมเดี๋ยวยาย
เกิดอยากจะกิน
ยาย วันนี้มือมันเกิดผมเดี๋ยวนี้ ขออยากสามขวดนะสามขวดใหญ่เนี่ย
อย่าทำมืองานโค อ่ะยายบอกเลยว่าเป็นวันตายไหมเนี่ย
ตายสิ
เอาไว้นะวันเกิดวันตายวันเดียวกันขอกินสามขวดก่อนค่อยตาย
เจ้าไปโดนตัวไหนมา
เลยไม่ต้อง ไม่ต้องร้อง อ่ะทีนี้เราก็
รองไหมทีนี้รองไหม
รองก่อน แน่แน่แน่ไอ้เสี้ยวตะเวียมาจับปุ๊บ
<laughs>
โอ้ดัดได้ กรวย
เป็นไงแล้วเดี๋ยวอื่นกรอง
กรองไหม
ไม่เขาไม่เทอันเก่าหรอกพี่เขาเทอันใหม่
เขาไม่ใช่อันเก่าแล้วพี่
แต่กรองไว้ก็ดีแล้วเพื่อ
นั่นแหละแกแกไม่ใช้อันเก่าหรอกใส่เลย เพราะเปลี่ยนซีนเปลี่ยนอะไรก็ต้องใส่อันใหม่หมดเนี่ย อืม
เลยเลยเลยดึงเบาๆดึงเบาๆ
นี่ครับ เริ่มปล่อยของเหลวแล้วครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยว
เออนั่น ละมุมละมุมสิ
เอออะไรพี่ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ อ๋อซะด้วยเดี๋ยวยังกระทึกนูมจ้ะ เนี่ยบังคลังพุ่งใจคละ
พุ่งเหลา
บ่บ่บ่แต่ตอนเพี้ยของหดเลยเด้
ว่ามาถึงอะไรอ่ะ
ถ่ายของเหลว
ของเร็วทำไมมันเพี้ยอะไรมันเลย
เออ
โอ้ยคุยเอ้ย
เต็มขวดเลย
ขวดเอ้ย ขวดขวดเอ้ยนะ
คุยเอ้ยขวด
ต้องจับไว้
มาได้ทั้ง
ทุ่งพอแล้วมึงจะดันข้าทำคุยอะไรเรา
เขารีดไง
จับเด้อ ไว้งั้นเลย
เปื้อนไหมเปื้อนไหม กูเนี่ยเปื้อนไหม
ไอ้ทงจับคนเดียวแค่นั้นแหละ เนี่ยต้องตอกออกแบบนี้ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยก็ได้ซอยเขาดอก
ไอ้สลิม ก็แล้ว หัวไอ้ ไอ้เต้าไอ้ไปนอนเลยเต้า
อุ้ยเขาแกมาแล้ว
ไม่เอาอะเลย เออ
ดูแล้วพี่ รวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไว้นะ
โอ้ใครว่าพี่เราแรงน้อย
รู้สึกว่าสเกลมาแล้ว
เฮ้ยรู้รู้สึกเหมือนได้ของกินเหรอพี่
อ้าว อ้าวสเกลมาผมเมาแล้ว
ไปดูไอ้นี่ไอ้ทำเองไอ้เนี่ยโดนโดนกระจกบาดใช่ไหม
ใช่ปะ
ไม่ใช่นกตัวนี้หรอ
เอาลบ
ครับ
โจโจลาโนเลย
Happy birthday ชุดเล็ก
ขอบคุณครับ ชุดเล็กชุดเล็กต้องเป็นหนึ่งชุดใหญ่
เตรียมไป
ชุดเล็ก
งาน
ชุดใหญ่ก็ต้องพรหมฤทธิ์
ระวังด้วยระวัง
ดีพี่รังไม่ทันแล้วแหละ
มันอะไรดู
มันมีอะไร
มันถอดง่ายเลย
โอ้เซียนแล้วเนาะ
ไอ้นี่มันใช้เสียงเยอะเลย
พี่มันกลัวผมมันออกเลยพี่
ไปไปโอไปเอาซีนผมไป
ไป
ไหน
เลย
ริน
เอ้าแล้วว่าซื้อมาแล้วโอ้ดูไปซื้ออีกแล้ว เหงาอีกแล้ว
ผมมีอยู่อันหนึ่งอยู่ดิ
อันนี้อันหนึ่งถอดสี่กระบอกทำมีอันหนึ่ง
เดี๋ยว อันนี้เนี่ยถอดยังไงเนี่ย
ไว้ก่อนใช้นี่ก่อน
อันนี้ถอดทีหลังเลย
ก่อนใช่
มันต้องใส่ตัวนี้สามตัวข้างหน้านี่ให้เสร็จหมดแล้วก็ถอดตัวนี้ก้มมาอย่างนี้ถอด
ไม่กระถอดทั้งกระบอกเราไปเอาของกาโต้ไปใส่ก่อน
เออพี่พูดดีมีเหตุผล
แล้วก็ตัวนี้
ไม่งั้นก็ถอดพี่ชำเละอะไรขายเลย
ทำเละอะไรขายเลย
ใจร้ายเกินไปแล้วแค่นี้ก็โอ้จะไม่มีงานทำอยู่แล้วนี่
ลูกสูใช้ได้อยู่นะสูนะ
ไอ้นี่พี่รู้สึกรู้เครื่อง
ที่จะเปลี่ยนทั้งหมดเลย
ปิดเลยปิดเลย
เป็นชิ้นปาก
ซีลูสูด้วยพี่ ซีลูสูพวกนั้นห่างหมดแล้วน่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ซีประกับห่างหมดแล้ว ซีประกับห่างหมดแล้ว
แต่ตัวนั้น
ห่างหมดแล้ว มันร้อน
นี่ครับก็ถอดเสร็จเป็นเรียบร้อย
ลง
โอ้ยกลับบ้านแล้วได้ชนชุดหนึ่งแล้ว
ลง เตรียมยิงปืนใหญ่
เออเหมือนอยู่นะ เนี่ยไอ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 ปืนคอเนาะน่าจะรูใหญ่ขนาดนี้เนาะ
เป็นโคตร
แล้วโยเดโลอยผม
น้องเก่งเลย ไอ้ใครอยู่บ้าน
นี่ครับก็ต้องถอดสปริง
เดี๋ยวหาละ เกณฑ์ยังสวยอยู่เนาะ
ว่าถุงดอกเงี้ยหรอวะ
ไอ้ขี้ล็อกเซนเตอร์สัก
เดี๋ยวมันบินนะ
จะจุดที่บัตรเอา เอาไว้
เก็บเก็บรถดอมยังไหมเนี่ย
อันนี้ด้วยบ่สู้
ครับ
ฮะ
ครับ
นี่ ออกไม่ได้ สปริงรีบหมด
ถอดตัวนี้เสร็จเดี๋ยวก็ถอดตัวนู้น
โอ้ยได้เหล้านี่ขยันเลยเนาะอ่าเมื่อกี้พูดเต็มเลย
หาได้มา
พูดไม่หยุดเลย
เสียงเสียงหายเลยว่ะ โอ้เมื่อกี้ยังกับนกแก้วเลย
เฮ้ยเสียงเสียงมันหายไปไหนวะ ฮะไอ้ไอ้นาท่อ
พี่เธออันนี้เธอเธออันนี้เข้ามาเลย
เสียงมันหายไปไหน
ไปแล้วไม่ได้อีกแล้ว
ไปหมดแล้วสมองสมอง
ไปเลย
<laughs> สมองสมองนี่ไปหมดแล้ว
จะซื้อของ
อ่ะ
ยี่ห้อ
โอ้มาแล้วตัวเดียวถอดสามสี่อัน
ในร้านมาเนี่ย
<laughs> ตัวเดียว
ถอดถอดได้สอง
เดี๋ยวจะลองดูไง
ไอ้ของคืนมีอันเดียวเอง
อันนี้
พี่ถอดสองก็บอกพี่ซื้อกล่องมากล่องเดียวเลยนะ
อันนี้ใช้ของแท้ เดี๋ยวจะซื้อ
ของของปลอมมาใส่
อีกอัน อีกยี่ห้อหนึ่งมาใส่ดู
อันนี้ของแท้ใส่ปุ๊บขาดปั๊บใส่ปั๊บแตกปุ๊บ
ตรงๆนะ
โอเค โอเค
นี่มันมีโอลิงไหม
อืม
ไอ้ที่ว่าอยู่ฟังอยู่ข้างในอ่ะ
ไหน
นั่นอ่ะ ไอ้ที่ตอนนั้นที่ว่าพากันใส่ไม่เข้ายัดไม่เข้าอ่ะ
เอาลิงข้างใน
มันมี
มี
มีไหม
มี นี่
แกะออกยัง
ยังก็ไม่ได้เกะหรอก
เลขที่ออกสองสี่สามแปดยูเก้าเจ็ดหนึ่งอา
ไม่มี
ตัวนี้
ตัวนู้นอยู่กับตัวนู้น
อยู่กับตัวนี้
นี่เปิดมาแล้วเปลี่ยนหนึ่ง เห็นไหม
โอ้
เรื่อย
เอาไอ้ขาดนั่นน่ะล้าง
เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ไง
ก็ ต้องใช้กุญแจพิเศษ
ไปแล้ว
อีกแล้ว
โอ้ยไปในเช้ายังไม่ได้ซีเลยดู
ไปไหนยังไม่ได้ไปไหนเลย
ไปไหนพี่ไปถ่ายรถผมจมอยู่นั่นน่ะ เบิดมือเลย
ผมบอกพี่แล้วให้ชูแล้วเรามีอะไรมาแล้วมีที่ไปเอาอะไรอีก
เดิน
มึงไหมพี่ก็ล็อกไม่ได้เลย
โอ้ดีดี
ไว้ตรงนู้น
ไหนวะตรงไหนวะ
พูดอย่างนั้น ล็อกไม่ได้อยู่เด้ง
ตัวนี้
เดี๋ยวต้องเจนโน่นเนาะเจนเนาะ
เอาเครื่องอยู่
อะไรเจ็ดอ่ะ
เออนัว นู่นชู อยู่ไหมอย่างนั้นอ่ะอยู่ไหม
ไหน
ไม่ถ่าย
ต้องจับดิ
เอาเอา
อะไรมัน ก็ต้องจับแล้ว
ตัวนี้นะ
อืมแค่นั้นเองก็ถ่ายรูปให้เขาดู
ใส่เหมือนเมื่อกี้ว่างลงข้างล่าง
อุ้ยแม่งไม่ร้อนเลย
การมันเป็นแบบแค่นี้
ใส่ไม่ได้พี่
บอก
เนี่ยเอานี่นี่ดดดมปีขนม
มันไม่มีล็อกตีเหรอ
เนี่ยตัวหมุนเออหน่อย
ไม่พี่
อย่างนั้นเลยตอกง่ายกว่าเจ๊ถุง
มัน ทำ
ไม่ไหว
เหมือนเมื่อกี้
อ๋ออย่างนั้นเลยเออเอออย่างนั้น
งั้นเลยงัดไว้ก็ได้
อ่ะ
ให้แต่มันกระแทกกระแทก
ขอแค่มันไม่มีที่ร้าวอ่ะ
นี่ครับ
มันก็ไม่เชื่อ
ถอดยากสุดก็ตัวนี้แหละครับ
เชื่อม
อย่าเตี้ย
เก้ใช่ไหม
ที่อยากให้กระน้องเนาะ
เออ
เป็นไง
ไปเองก็ได้
เป็นไง โอ้โห
พี่พี่มาอีกทีนี่
อยู่
ผมเอง
เหมือนเหมือนเหมือนมะเขืองอ่ะ <laughs> พี่ไปทำอะไรให้พี่เหลาหรือเปล่าฮะ
อืม เนี่ย
เอ้ยนี่อี
เก่งนะเก่งนะ
ไหนเอ้ย ไม่ได้มุนเจง
นี่นี่นี่อะไรอยู่เนี่ยนี่
ไอ้ลูกปืน
ปืนอยู่ในถังเขียวอ่ะ
อย่าอย่าพี่อย่า
อันใหม่เลยทง
อย่าอย่าพี่อย่า ใจเย็นพี่
เดี๋ยวขาดได้นั่น
ไว้อย่างนี้เลย
เอาลูกใหม่เลยทง
เออว่าอย่างงี้แหละอย่าอย่าอย่า
เอ็งไปนั่งไป
เอาลูกใหม่เลยทง
เราไปนั่งเลย
ตอกออกเลยตอก
อ๋อด้านเก่าเมื่อกี้เหรอ
เจ้าโยนไม่ได้ถังเขียวนะหาไปแล้ว
โอ้ย นี่เดียวอะไรทีเดียวเลยออกเลยนี่
โอ้กระเดา
เอา
หันผิดดิ
พี่เสื้อสวยจัง
แล้วทหารห้าไปนู้น
นี่ถ้าไม่เคยถอดนี่ถอดไม่เสร็จสักทีเลยนี่ เนาะ
ผมถอดอย่างนี้เลยก็
บอก
ไม่ต้องใส่นู่น
อ๋อ คนละสูตรคนละสูตร
มัน
อันอันนี้อันนี้สูตรสิบหกแปดแปด
มันเป็นออนคูณแล้วมันต้องจอ ปักโลโลเรียบร้อย
สัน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 
มุนลายมุนลาย
เอา
มันเป็นไอ้เยินๆเลย
อ๋อตัวนี้ล็อกไว้
เออหน่อยปวดละมุมเลยหนู
ถ้ามันตอกอะมันจะออกง่ายถ้าเรากดนะ
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทิน
อันนี้เมียนมวยให้บ่
ฮะ
เมียนมวยให้
อันนี้มีข้างเดียว
ดะเลยมาค้างมับ
ชุดปากนี่แหละ
ไปบ้างจานชูน้ำลายไหลเยอะแล้วอ่ะ ร้อนนะ
เอาเลย
ตัวนี้ของศูนย์มันไม่มีโอลิง
เหยียบเลย
เอาผมเหยียบอยู่แล้ว มั่งเรียบร้อยครับทีเดียวเป็นไง
นี่เลยวะ
โอ้ยแสดงอีกแล้ว
ไม่หรอ
เอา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 
คุณแมว
เอาเอา
เออเห็นไหม
เอาถอดได้อีก
ออก
ว่าเก่งนะเก่ง
เอ อ เห็นไหมเนี่ยลูก
ได้ปลักเพราะว่า
ไม่เป็นไรล้างเอา
ระวังเด้ออย่าโดนเกียนเด้อระวังเกียน
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมทำงี้เอ เฮ้ยเอามือมันออกเลย
ลาบเอามือมุนค่ะ
นี่
เปลี่ยนเป็นบัตรคืนเหรอ
เฮ้ยมันจนรุ่น
ยี่มันฝืนกลับไหม อะไรนะ
โอ้พากันซ่อมตรงนี้ผิดที่แล้วเต้นี่ โดนแดดเต็มๆเลย
ใครสั่งก็มาจอดในโกดังกลัวฝนนี่ มันต้องเอามือเข้าไปข้างใน
ใครใครใครสั่งใครสั่งบอกผมสิใครสั่ง
ต้องเอาตูนหันออกมานี่
ใครใครสั่ง
พี่พี่ไม่เหนื่อยเหรอ
ใครสั่งนี่บอกผมสิพี่โอ
จานรู้ป่ะ
ใครใครสั่งนี่ใครเอาไปโคเข้าโกดังเนี่ย
เอาพี่พี่บอกให้เอาลงฝน
อ๋อแล้วฝน
ฝนมันไม่ตก
ฝนมันไม่ตกเนาะ
เอ็งไม่ยอมหันตูดออกมานี่เนาะ
เฮ้ยยันชูทำไมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เยอะ
เอาอีกแล้ว
ก็ก็
ไปนอนเลย
เรียก
พูดนี้เป็นผู้เสืออยู่ข้างหลังในสวนยางไหม
<laughs>
ยุ่งเยอะยุ่งเยอะ
ได้กี่ฟืดแล้วนี่
ได้อะไร
อะไรนะได้มาเอ็น
นู้มันอื่น
แต่ก็เหมือนจะติ๊กต็อกเดี๋ยวผมมาส่งของครับนี่ผมกำลังถึงสี่แยกกำลังจะเลี้ยวซ้าย
ล็อกเลยวะ
ไม่เจ็บอันนี้นู้ใด
ตามต้นทางตลอดเลย
นะครับก็ถอดเป็นที่เรียบร้อยครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเทลโบรหกล้อซิ่งนะครับขอบคุณมากครับ
นอนพี่นอนนอนผมมาเนี่ยยังไม่ตื่นเลยเนี่ย ผมมาเนี่ยยังไม่ตื่นเลยต้องมาปลุกให้เอารถออกเนี่ย